ถอดรองเท้าลูกถอดรองเท้าก่อน
ไอ้ที่ไหนยังมาเก่งอยู่ตั้งตลอด
ตัวยับออกมาทางหน้าลูก
ตามมาเตรียมมาใหม่นะ
เด้อ มือสั่นนะ กีฬาเอาเธองามเลยเด้อ อ่าได้อด
โอ้ยไม่หนาว
<laughs>
งาม
งดงาม
เนี่ย
ต่ำกองลม
เออเดี๋ยว ไปเรื่อยไป
เสือเพิ่งกระต่าย
ใส่สามลูก เดี๋ยวพอนะเนี่ยแค่นำมา เอาแบบก็มา
นะ
สำหรับ ขี่ตื้อคักเลยเนาะ
ล้างรถเบิดล้างรถ ไปรอในรถก็ได้ไม่ถ่ายแป๊บหนึ่งเด้อ
เบิด
โอ้ย
บอก เรื่องของพ่อนะ
จ้า บรรยากาศเสื้อบาทปีใหม่เด้อจ้าเด้อบ้านเจนุชค่ะ ป้าปุ๋ยก็มาเนาะจ้าสวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณครูสวัสดีปีใหม่นะคะ สุขุสุขคนเนาะ จ้า เสื้อบาทปีใหม่บ้านเจนุชเด้อจ้าเด้อ สวัสดีปีใหม่จ้าป้าบุงป้าบุงคนสวยกับโอ้ยหุ่นมาเลย <laughs> ป้าจี จ้าสวัสดีปีใหม่ทุกคนเนาะจ้าจ้าจ้า
มาเฮานี่ เอามา
อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน
เอามามีไป
ใกล้ๆกันนะ
สู่ละครใหญ่นั่นไหม
จ้า สวยแล้วค่ะ ยิ้มหวานด้วยค่ะ ปีใหม่นะคะขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ เจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวย เฮงเฮงปังปังทุกคนนะคะ
สวัสดีปีใหม่
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณครู
รวยๆปัง
คุณป้าสวัสดีปีใหม่จ้า <laughs> รวยรวยเฮงเฮงปังปังทุกคนนะคะ
ปังปังจ้า
ค่ะ
ปังปังจ้าสวัสดีปีใหม่ค่ะ
จ้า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 
รวยรวยเฮงเฮงเด้อโซเฟอร์ก็จะอันไลฟ์ไปนำทางนะ
ค่ะ จ้า อันนี้บ้านเจนุชนะจ้าเด้อ
ปัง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 
ถ่ายมาเบิ่งเนาะจ้า
อ้าวทำไมไม่เอาสคริปต์หน่อยหัวหน้า
จ้า
สวัสดีปีใหม่ทุกทุกคน
หัวหน้ายูทูบเบอร์
โคหน้าเฮานะ จ้า
อ่าหัวหน้าป้าโชคดีปังปังทุกทุกคนค่ะ
นะคะ คุณป้าก้อยคนสวยก็มานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
กลุ่มนี้นะคนสวยทั้งนั้นเลยค่ะยายชุมเข้าหน่อยค่ะ
โอ้ ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็ creator นะคะ creator ประจำหมู่บ้านนะคะ
ครีเอเตอร์ประจำหมู่บ้านค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะโชคดีนะคะ
ยายทุมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ กดติดตามช่องเจนุชไงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยายดู ไม่เห็นว่า